อยากพูดว่า เกรงใจไม่อยากรบกวน ภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีนะ มีใครนึกออกไหมคะ I don't want to bother you. Bother ตรงนี้แปลว่ารบกวนค่ะ เพราะฉะนั้น I don't want to bother you ก็แปลว่า ฉันไม่อยากจะรบกวนคุณน่ะ ก็คือเกรงใจค่ะ แต่ตัวสะกดนี่ระวังนิดหนึ่งนะคะ B O T H E R bother อันนี้ก็แปลว่ารบกวน แต่มันหน้าตาคล้ายกับคำว่า brother B R O T H E R ตรงนั้นแปลว่าพี่หรือน้องผู้ชายนะคะ ตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราจะต้องส่งข้อความไปหาใครบางคนตอนดึก ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่พักผ่อนใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกว่า I'm sorry for texting you late. I don't want to bother you. ฉันขอโทษนะที่ฉัน texting ก็คือส่งข้อความให้คุณเนี่ยมาตอนดึกๆ ก็ไม่อยากรบกวนหรอกนะ แล้วก็ค่อยบอกเรื่องที่จำเป็นไปค่ะ <laughs> มันแสดงถึงความสุภาพที่เราใส่ใจว่า เอ้ย เรารู้นะว่าเราส่งมาดึก เราก็ไม่อยากรบกวน แต่พอดีมันมีเรื่องจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนกับเราสุภาพนะ ประโยคอื่น ๆ ที่สามารถใช้ได้นะคะ I hope I'm not bothering you. I hope I'm not bothering you. หวังว่าฉันไม่ได้รบกวนคุณนะ ตัวอย่างเช่นคุณอาจจะต้องทักไปหาเพื่อนร่วมงานในวันหยุดก็รู้สึกเกรงใจใช่ไหม Hey Sarah, I just wanted to ask something about the report. Sure, what is it? I hope I'm not bothering you on your day off. Not at all. Go ahead. อีกประโยคที่ใช้ได้ก็คือ I don't want to trouble you. ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนเลย แต่มันจำเป็นจริง ๆ ประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเนี่ยจะต้องไปต่างจังหวัด แล้วต้องขอให้เพื่อนช่วยดูแลน้องหมาให้หน่อย I don't mean to trouble you, but could you look after my dog this weekend? Look after แปลว่าดูแลนะคะ อย่าไปแปลว่ามองไปข้างหลังนะ ก็คือเป็นการเกริ่นขึ้นมาก่อน เพราะเรารู้ว่าเรากำลังจะรบกวนเขาเป็นมารยาทค่ะ อีกประโยคที่ใช้ได้นะคะ I feel bad asking, but ฉันก็รู้สึกเกรงใจที่ต้องขอแต่ว่าก็มันจำเป็นนะเนอะ <laughs> ตัวอย่างเช่นเราอยากจะให้เพื่อนช่วยติวก่อนสอบให้หน่อยอย่างเงี้ย I feel bad asking, but could you help me review for the exam tomorrow? ฉันรู้สึกเกรงใจที่จะต้องขอนะ แต่ว่าเธอช่วยทบทวนช่วยติวให้ฉันหน่อยได้ไหมอาจจะสอบพรุ่งนี้อ่ะ ถ้าเพื่อนใจดีก็จะบอกว่า Of course ได้เลยแน่นอน Let's study together after class. ไป เดี๋ยวเราไปติวกันหลังเลิกเรียน ลองพิมพ์ประโยคที่เรียนไปไว้ในคอมเมนต์นะคะ จะได้เป็นการทบทวนวันหลังเวลาเราเกรงใจใคร เวลาจะเกริ่นจะได้เอาประโยคพวกนี้ไปใช้ได้ค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดบันทึกเอาไว้ทบทวนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ครูหนุนเอาไว้นะ English Addict with ครูหนุนเองจ้า สนใจคอร์สภาษาอังกฤษก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า bye.